ถ้าสามีภรรยาเราที่นอนอยู่ด้านข้างเรากำลังขึ้นอืดอยู่เป็นศพนอนตายตายอยู่ใหม่ๆแล้วมีความเป็นโครงกระดูกมีความเป็นขึ้นอืดมีความเป็นน้ำเลือดน้ำหนองมีกลิ่นคุกเขาเราจะยังพอใจและยังมีความรักต่อเขาอยู่ไหมเรายังพอใจในความสวยงามของร่างกายที่เราคิดว่าสามีของภรรยาของเรานี้มีความสวยความงามอยู่ไหมแล้วถ้าตัวเราเองเป็นแบบนั้นด้วยเราจะยังมีความพอใจในความเน่าความเฟะแบบนั้นอยู่ไหม เนื้อก็ติดชิ้นวิ่นวิ่นอยู่ตามข้อกระดูกไขเอ็นกระดูกต่างๆนานา หมาก็มาจิกกินนกแร้งก็มาถึง เพราะว่ามีแต่ความเป็นของเน่าของเหม็น สิ่งสกปรกโสโครกที่เกิดขึ้นความเน่าความเสียที่เกิดขึ้นในร่างกายเราช่างน่าสะอิดสะเอียนอึดอัดขยะแขยงเกลียดชัง เมื่อเป็นศพตายใหม่ๆความเป็นธาตุต่างๆนานาก็แตกออกมาความเป็นมูดเป็นคูถความเป็นขี้เป็นเยี่ยวก็ทะลักออกมาเป็นความสกปรกโสโครกนอนจมขี้จมเยี่ยวของตัวเองน่าสลดสังเวชอย่างยิ่งไหนในความพอใจของความเป็นร่างกายของเราไม่ได้มีความดีเลยแม้แต่นิดเดียวมีแต่ความเสื่อมสลายล้วนๆไม่ได้มีความสะอาดสะอ้านเลยแม้แต่นิดเดียวแม้เราจะพยายามอาบน้ำขัดทา ลูบเล้นเครื่องหอมแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายเวลาตายก็เดินสู่ความเน่าเหม็นด้วยกันทั้งสิ้นไหนล่ะตรงไหนที่เราสามารถบังคับให้มันเป็นเราอยู่ได้ไหนล่ะที่เราพยายามบำรุงฟุ้งเฟ้อเหิมดูแลร่างกายนี้มาตลอดทั้งชีวิตเราแต่ทำไมในขณะนี้เมื่อถึงความตายเข้าจู่โจมแล้วเราไม่สามารถรักษาความสะอาดสะอ้านมาได้เลยมีแต่ความสกปรกโสโครกมีแต่ความเน่าเหม็นมีแต่ความน่าอึดอัดขยะแขยงมีแต่ความเป็นหนอนชัย มีแต่ความน่าหดหู่ใจมีแต่ความเน่าเหม็นค้างคงไปหมด มีแต่ความน่าสะอิดสะเอียนมีแต่ความน่าอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังทั้งสิ้นถ้าเราเห็นแบบนั้นแล้วเราจะยังพอใจในร่างกายหรือไม่ถ้าเรากระโดดออกมาแล้วยืนดูตัวเองกำลังเน่าไปทุกวันทุกวันกำลังมีหนอนชัยกำลังเหลือแต่เศษกระดูกกำลังมีแต่เนื้อร้อยเอ็นกระดูกร้อยหนังติดเป็นปิ้นปิ้นมีหมามาแทะมีหนอนมาชัยมีนกแร้งมาจิกกินเราจะยังมีความพอใจในความสวยความงามของร่างกายนี้เราอยู่ไหม ถ้าร่างกายเราเน่าเราเฟะแบบนี้เราจะเดินออกไปหาใครจะมีความยินดียินร้ายหรือประคับประคองต่อร่างกายนี้ได้ต่อไปอีกหรือไม่ เพราะฉะนั้นให้เราพิจารณาตามหลักเหตุหลักผลหลักเหตุปัจจัยว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมนี่มันไม่ใช่เรานี่หว่าไหนเราเป็นเราถ้าเรานี่คือคนที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันหน้าตาผิวพรรณงามอย่างนี้สิเราแต่ที่กำลังเน่ากำลังเหม็นกำลังขึ้นอืดกำลังเป็นน้ำเลือดน้ำหนองอยู่นี้ไหนมันไม่ใช่เรามันกำลังขึ้นอืดมันกำลังเป็นคนตายมันกำลังเป็นซากศพไหนล่ะเรามันไม่ใช่เราแล้วนะมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วไอ้ที่เราเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้แต่ไอ้ที่ไม่ใช่เราน่ะนอนเน่านอนเฟะอยู่ตรงหน้าไหนล่ะเราไม่เห็นมีอะไรเป็นเราแต่ทำไมเราไปหวงแหนในร่างกายที่มันกำลังทุกข์ร้อนเราไปหวงแหนในร่างกายที่มันสกปรกโสโครกขนาดนี้เราไปหวงแหนในร่างกายที่มันเน่าเฟะหน้าอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังขนาดนี้เราไปหวงในร่างกายนี้ได้ยังไงอุ้ยน่าสลดสังเวชเหลือเกินกับสิ่งที่เราไปเห็นเหล่านี้ แล้วแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นล้วนแล้วแต่เป็นของสกปรกโสโครกถ้าเราคลายเรากินข้าวเราเคี้ยวข้าวอยู่ในปากแล้วเราคายข้าวออกมาเราเอาข้าวที่เราเคี้ยวเข้าไปเมื่อกี้นี้เราคายออกมากลับกินเข้าไปใหม่ได้หรือไม่นั่นเป็นความอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังเวลาเราขี้หรือขับถ่ายออกมาเยี่ยวออกมาเรารู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่อขี้ที่ขับถ่ายออกมาต่อเยี่ยวที่ขับถ่ายออกมา แต่ถ้าเราไปจับไปโดนเรารู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่อมันแต่ลืมไปหรือเปล่าว่าของโสโครกของสกปรกหน้าอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังเหล่านั้นเกิดจากตัวเราเองมันไหลออกมาจากร่างกายของเรามันไหลออกมาจากกระบวนการความโสโครกในร่างกายของเราเอง เรากลับบำรุงฟุ้งเฟ้อเหิมพอใจในร่างกายนี้แต่เวลาขับถ่ายออกมาขี้ออกมามีความสกปรกโสโครกรู้สึกเกลียดรังเกียจเดียดฉันต่อความเหม็นนั้นไม่พอใจอึดอัดขยะแขยงชังต่อความสกปรกโสโครกของความเป็นมูตรเป็นคูถนั้น แล้วเราจะมาพอใจอะไรกับร่างกายนี้ในเมื่อร่างกายนี้เป็นตัวผลิตความโสโครกนี้ในเมื่อตัวเรานี้เป็นจุดเริ่มต้นของความโสโครกในเมื่อตัวเรานี้เป็นจุดเริ่มต้นของความอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังน่าอิจฉาละอาใจอย่างยิ่งไหนล่ะเรา ไหนล่ะความพอใจไหนล่ะประโยชน์ของร่างกายนี้ไม่เห็นมันมีประโยชน์อะไรเลยมีแต่โทษอย่างเดียวเมื่อตายแล้วมีแต่โทษมีแต่ความเน่ามีแต่ความเฟะมีแต่ความเสื่อมสลายอาหารใหม่อาหารเก่าที่กินเข้าไปอาหารที่เลิศเลอ perfect อาหารรสเลิศขนาดไหนก็ตามเมื่อกินเข้าไปสุดท้ายก็ไปเป็นขี้เป็นเยี่ยวขับถ่ายออกมาด้วยความเหม็นเน่า ถ้าเราเอากินเอาขี้เอาเยี่ยวที่ขับถ่ายออกมาเมื่อกี้นี้เอากลับเข้าไปกินใหม่เราก็คงไม่อยากจะกินเข้าไปอีกแต่ความเป็นจริงกระบวนการในการขับถ่ายออกมาของความเป็นขี้เป็นเยี่ยวมันเกิดจากตัวเราทั้งสิ้นนั่นความโสมมความโสโครกชั่วก็เราดีก็เราสะอาดก็เราสกปรกก็เราอ้าวแล้วเราไปยึดมั่นถือมั่นในความเป็นเราทำไมเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนของมันทำไมเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่านั่นเป็นตัวตนของเราได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีอะไรเป็นเราเลยแม้แต่นิดเดียวมันมีแต่ความเสื่อมมีแต่โทษมีแต่ความน่าอิจฉาละอาใจมีแต่ความอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังมีแต่ความเน่าความเฟะความเป็นน้ำเลือดน้ำหนองน้ำมูดน้ำคูถน้ำขี้น้ำเยี่ยวมีแต่ผลิตออกมาแต่ของโสโครกน่าสะอิดสะเอียนน่าอิจฉาละอาใจน่าสลดสังเวชอย่างยิ่งไหนล่ะเราไม่เห็นมีอะไรเป็นเราตั้งแต่จรดปลายผมจนถึงจรดปลายเล็บ ไม่มีอะไรเลยที่ประคับประคองยึดมั่นถือมั่นไว้ให้เป็นของเราได้ไม่มีอะไรเลยที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราผมจากเคยโด่งดังก็นำไปสู่ความเสื่อมด้วยการขาวหมองผมจะเคยมีเต็มหัวก็ร่วงโรยไปจนเหลือแต่หัวล้านเปล่าๆร่างกายที่เคยเต่งตึงก็กลายเป็นเหี่ยวย่นไปเป็นธรรมดาร่างกายที่เคยแข็งแรงปัจจุบันก็กลายเป็นเจ็บป่วยได้ไข้ไปตามธรรมดาไหนล่ะเราไหนล่ะความเป็นตัวเป็นตนของเราเราไปหวงแหนอะไรกับมันเราไปหวงแหนอะไรกับของที่เป็นของเน่าของเสียเราไปหวงแหนอะไรกับของที่อ่อนแอน่าอิจฉาละอาใจเราไปหวงแหนอะไรกับของที่เป็นของโสโครกเป็นมูตรเป็นคูถเป็นกิเลสตัณหาเราไปหวงแหนอะไรกับความเป็นตัวเป็นตนทั้งที่มันเดินสู่ความเสื่อมไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนของเราได้เลยเราไปหวงแหนอะไรกับมัน นี่คือลักษณะของการพิจารณาปัญญา ทีนี้ค่อยๆลืมตา นี่คือลักษณะของวิปัสสนา ให้เราพิจารณาอย่างเงี้ยลึกลงไปเรื่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆเราจะไล่ไปอันนี้อาจารย์แค่ไล่แบบกว้างๆให้เห็นความละเอียดของความเสื่อม การพิจารณาอย่างนี้แต่ทีนี้เวลาพิจารณาแบบยาว1 ชั่วโมงนั่งหลับตาพิจารณาไม่หยุดเลย1 ชั่วโมง ให้ทำยังไงไล่ปฏิจจสมุปบาทที่อาจารย์อธิบาย3 ชั่วโมงแรกเมื่อกี้เนี่ยโดยหยิบเอาอารมณ์ความทุกข์ในชีวิตที่เกิดขึ้นมาพิจารณาในวิปัสสนา ในการทำสมาธิ ไล่ไปตั้งแต่ต้นยันจบอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยไล่จนมันดับไปจนมันเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นกลับไปไล่ใหม่เพราะอะไรมันจางคลายดับไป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 จนมันดับไปแล้วไล่ใหม่ไล่อย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆในทุกอาการของร่างกายเราพิจารณาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอย นี่คือวิปัสสนา สมถะทำความสงบอย่างเดียวยุติความคิดไปเรื่อยเปื่อยวิปัสสนาเมื่อได้ความสงบแล้วไปพิจารณาไม่หยุดไม่ถอยโดยฝ่ายเดียวคือฝ่ายเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นความเสื่อมความเน่าความเสื่อมสลายความแตกทำลายความทนอยู่ไม่ได้ความตั้งอยู่ไม่ได้ของอนัตของมัน ทีนี้เราจะเข้าไปพิจารณามันยังไงวิธีง่ายๆไปหาดูซากศพ คนโดนรถชน โปรเด็กตึง อะไรก็ได้ที่มันเน่าๆไปเปื่อยอย่างเงี้ยที่มันทุเรศทุลังตาจะทะลักจะถลนออกมาจะปลิ้นออกมาลิ้นจุกปากเงี้ยไปเห็นอย่างเงี้ยแล้วน้อมเข้ามาใส่ตัวเราว่าเราเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเวลาตาย เราจะเห็นโทษของมันว่าเราจะไปยึดมั่นถือมั่นมันทำไมในเมื่อมันไม่ใช่เราแล้วนะ ตายเสร็จแล้วเราก็ไปเกิดใหม่แล้วมันไม่ได้เป็นเราแต่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในว่ากายที่เป็นของเรา แต่เมื่อเราเห็นความน่าสะอิดสะเอียนของมันจะไม่อยากได้มันอีกแล้วมันจะถอนอุปทานจากกายนี้ออกได้ เพราะเราเริ่มเห็นโทษของมันย้อนกลับไปตอนเช้าที่อาจารย์พูดว่าเมื่อเราเห็นคนอายุ90เราจะไม่อยากได้เขามาเป็นสามีภรรยาของเราเพราะอะไรเราไม่มีอุปทานในมัน แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นความแก่ความเสื่อมความตายความเน่าความทนอยู่ไม่ได้ของมัน เมื่อเรายังไม่เห็นมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ยังเกิดการตั้งอยู่ไม่ได้ เมื่อเรายังไม่เห็นเราก็ยังยึดมั่นถือมั่นในมันเมื่อยึดมั่นถือมั่นในมันเรายังพอใจในมันอยู่จึงต้องมองเห็นสภาพตัวเนี้ยให้ตัวเองเนี่ยเป็นซากศพแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทุกวันจนกว่าอะไรอิจหนาละอาใจไม่เอาแล้วกายนี้ กูไม่อยากได้แล้วกายนี้กูไม่พอใจกับกายนี้แล้วสักกายทิฏฐิเห็นว่าไม่ใช่เราแล้วโสดาปัตติมรรคเลยดีดออกเลยตัวแรกขาดออกจากกัน นี่คือมรรควิธีในการปฏิบัติทำแบบเนี้ยซ้ำๆไปเป็นปีๆก็ต้องทำสลับกันไปกันมาระหว่างสมถะวิปัสสนา ทำสมถะให้เกิดความสงบสงบดีแล้วออกด้านวิปัสสนาวิปัสสนาทำเกิดความเหนื่อยล้ากระโดดกลับมาพักสงบ พักสงบเอ็มในอารมณ์กลับมาทำวิปัสสนาสลับกันไปสลับกันมาอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปสมถะมากเกินไปไม่ดีเนิ่นช้าวิปัสสนามากเกินไปไม่ดี ฟุ้งซ่าน ทำสลับกันวันหนึ่งคืนหนึ่งถ้าเราฝึกดีแล้ววันละชั่วโมงสมถะครึ่งชั่วโมงวิปัสสนาอีกครึ่งชั่วโมงแยกกันไปในขณะทำสมถะอย่ามายุ่งเกี่ยวกับวิปัสสนาอย่าไปสลับกันมารู้ลมหายใจบ้างพิจารณาสมถะคือสมถะ ในขณะที่ทำวิปัสสนาอย่ามายุ่งเกี่ยวกับความสงบในขณะวิปัสสนาหมุนให้รอบเลยพิจารณาให้หมดในความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนแตกสลายเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาพิจารณาให้แตกกระจายไปให้มันกระจุยออกไปให้มันไม่เหลือจนเป็นผุยผงจนปลิวไปในอากาศจนไม่เหลือตัวตนของเราอีกเลยพิจารณาจนมันแตกออกจากกัน ความละเอียดตัวเนี้ยไปหาดูย้อนหลังได้ที่อาจารย์เคยพิจารณาให้ดูใน YouTube ช่องคนตื่นธรรมที่อาจารย์ทำไว้กดเข้าไปใน playlist แล้วมันจะมีเขียนว่าคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติจริงที่บ้านแล้วไล่ไปตอนนี้มีอยู่9ตอน9 EP 10คราวนี้10คราวนี้9คราวนี้10คราวนี้10ไม่รู้ไปดูเอาไม่รู้จำไม่ได้ ไปเปิดดูเอา ไปไล่ลำดับฟังย้อนหลังถ้าเกิดอยากฟังการปฏิบัติที่ละเอียดละออมากกว่านี้พรุ่งนี้อาจารย์ก็จะสอนคล้ายๆอย่างนี้แต่จะสอนอีกแบบหนึ่ง เราก็รอฟังดูแต่ละครั้งสอนไม่เคยเหมือนกันมันจะแล้วแต่ว่าอาจารย์จะกระโดดไปจับตัวไหนมาสอนแล้วแต่พวกเรามานั่งฟัง ทีนี้คงไม่ได้มีอะไรถามถ้าถามคงอาจจะเป็นส่วนตัวแต่ว่าคงจะตอบอะไรได้ไม่เยอะเพราะว่าคนมากเหลือเกิน ที่สุดแล้วก็อาจารย์ขออนุโมทนาในวันนี้ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ยินได้ฟังธรรมแล้วมีความสุขในปัจจุบัน ปฏิบัติธรรมความเพียรเผากิเลสให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันให้ได้ ขอให้พวกเราเนี่ยที่มีความทุกข์ดีอยู่แล้วเนี่ยมีความทุกข์อยู่แล้วขอให้พ้นจากความทุกข์ไปได้ตามเหตุตามปัจจัยใครที่มีความสุขดีอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปมากขึ้นทุกวัน และขอให้เราเนี่ยตั้งใจในการปฏิบัติธรรมความเพียรเผากิเลส สิ่งที่อาจารย์สอนเป็นหลักคำสอนพระเจ้าเป็นหลักการปฏิบัติที่ทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทให้พวกเราได้เห็นและรู้ตามพิจารณาให้ควรตามธรรมสมควรแก่ธรรมด้วยตัวเราเองว่าสิ่งที่อาจารย์สอนจะเป็นประโยชน์กับพวกเราได้ไหม ขวนขวายในการทำความเพียรให้ยิ่งขึ้นไปอย่า เสียประโยชน์ในการได้ยินได้ฟังธรรมช่วยนำกลับไปปฏิบัติช่วยนำกลับไปเริ่มต้นในการทำความเพียรขูดเกลากิเลสตัวเองแล้วอย่าคิดว่าความตายมันอยู่ไกลจากเรามันอาจจะตายเดี๋ยวนี้ก็ได้เดินออกไปตายก็ได้หรือจะตายอีกหลายวันก็ได้อย่าตั้งอยู่บนความประมาทพิจารณารอคอยความตายเป็นประจำอย่าลืมว่าภพเป็นเหตุให้เกิดชาติใหม่ของเราดังนั้นในใจเราต้องคิดฝ่ายกุศลตลอดเวลาอย่าคิดฝ่ายอกุศลโดยเด็ดขาดตั้งใจในการเล่นความเพียรของตัวเองวันหนึ่งคืนหนึ่ง5 นาที10 นาทีอย่าถอนออกจากความเพียรตั้งใจเอาให้ได้อย่าให้เสียเปล่าในการสอนธรรมนี้อย่าให้เสียเวลาเปล่าที่เราเดินมาตั้งใจในการขวนขวายในการเดินทางมาเพื่อให้ได้ยินได้ฟังธรรม หมดเวลาไปวันทั้งวันในการอยากได้ยินได้ฟังธรรมจะได้เกิดประโยชน์ในการนำไปปฏิบัติให้ได้ถึงที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนจะอนุโมทนา อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไหมเนี่ย
ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะความรู้ที่เราได้รับจากอาจารย์วันนี้เราทุกคนรู้สึกซาบซึ้งนะคะแล้วก็จะนำไปปฏิบัติแล้วก็ประพฤติตนให้อยู่ในกรอบภายในศีลในธรรมสำรวมระวังในการไม่ทำผิดมากขึ้นนะคะอยากให้ทุกท่านกล่าว เป็นการตอบแทนอาจารย์นะคะหลังจากที่มนกล่าวคำว่าสาธุขอให้ทุกท่านกล่าวคำว่า ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ สาธุ
โมทนาทุกท่านจะอนุโมทนา พอดีว่าขอแจ้งประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง เนื่องจากว่าวันที่10พฤศจิกาเผื่อใครยังไม่รู้10พฤศจิกา67อาจารย์จะไปทอดกฐินวัดพุคขมิ้นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ เป็นกองบุญอีกกองบุญหนึ่งการกองกฐินของเราในกลุ่มคนตื่นธรรมกลุ่มคนตื่นธรรมเนี่ยเป็นเจ้าภาพ ในงานกฐินในครั้งนี้ ก็ใครว่างตอนนี้ยังสามารถร่วมบุญได้แต่ให้ทักเข้าไปในไลน์ เลขที่บัญชีน่าจะมีคนทำหลายคนแล้ว Line @ สาธุนะ A วงกลม @ แล้วก็สาธุ SATU ใครจะร่วมบุญก็ add ไลน์นี้ไปหรือจะติดต่อไปทีหลังก็ได้ วันที่10พฤศจิกาเราจะเดินทางออกจากกรุงเทพและปริมณฑลโดยมีรถบัสเนี่ยรับส่ง ใครไปได้เนี่ยสามารถไปได้เลยไปฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายรถก็ฟรีอาหารก็ฟรี ออกจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ7 โมงเช้าถึงนู่นเนี่ยประมาณ11 โมงกินข้าวบนรถ แล้วก็ไปถึงวัดปุ๊บเนี่ยก็จะฟังธรรมะบรรยายประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จะทอดกฐินช่วงประมาณบ่ายโมง แล้วเราก็จะ รวบรวมเงินเนี่ยที่มีคนบริจาคเข้ามาแล้วในปัจจุบันเนี่ย ยอดล่าสุดเนี่ย ยอดกฐินที่รวมได้จากกลุ่มคนตื่นธรรมที่เราจะยกไปทอดกฐินยังไม่รวมยอดอื่นเอาเฉพาะของกลุ่มคนตื่นธรรมอย่างเดียวปัจจุบัน 3,100,000 บาท ก็อนุโมทนากับท่านทุกคนด้วย ก็วัดนี้ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีเลยนะไม่ค่อยมีตังค์พูดง่ายๆคือไม่มีเลยถึงขั้นต้องยืมเงินจากพวกอบจนายกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเพราะว่าชาวบ้านก็ไม่ได้มีเงินเยอะอาจารย์เห็นประโยชน์ในการที่จะรักษาพระสัทธรรมในบริเวณนั้นไว้ก็เลยจะเอาเงินเนี่ยไปสนับสนุนวัดนั้นเพื่อให้มีโอกาสในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปได้ยาวๆวัตถุอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยเขาหยุดก่อสร้างแล้วเพราะว่าเขาสร้างทุกอย่างครบหมดแล้วที่เหลือก็เฉพาะเรื่องของการบูรณะและการจ่ายค่าน้ำค่าไฟเพื่อรักษาอัตภาพของวัดได้ต่อไป ก็อนุโมทนากับท่านทุกคนด้วยอันนี้แจ้งไว้เดี๋ยวใกล้ๆวันที่10วันที่4อาจารย์จะเปิดลงทะเบียนสำหรับคนที่จะเดินทางไปทอดกฐินวันที่4เพราะฉะนั้นใครจะไปเองเนี่ยขับรถไปเองที่วัดพุคขมิ้นตากฟ้านครสวรรค์เนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนไปเองไม่ต้องลงทะเบียนคนที่ลงทะเบียนเฉพาะคนที่จะเดินทางไปด้วยรถบัส ไปฟรี จะให้ลงทะเบียนวันที่4เปิดลงทะเบียนเตรียมตัวไว้นะ add ไลน์ไว้ @ สาธุเพราะเดี๋ยวมันจะมีให้กดเลขในไลน์เราค่อยไปกดเลขในนั้น อันนี้เฉพาะกรณีคนที่จะไปแจ้งไว้ทราบล่วงหน้าลงทะเบียนวันที่4ยังไม่ต้องขอลงทะเบียนตอนนี้นะ แจ้งให้ทราบ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ก็